ครับ คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการรับสินค้าเข้าร้าน หรือรับสินค้าเข้าคลังสินค้านะครับ อย่างแรกท่านต้องมากำหนดประเภทสินค้าของท่านก่อนนะครับ โดยไปที่เมนูตั้งค่าระบบ แล้วก็ไปที่เมนูย่อยประเภทสินค้านะครับ คลิก1ครั้งนะครับ เพื่อเข้าสู่หน้าจอ ในนี้ก็คือจะเป็นประเภทสินค้าทั้งหมดที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าท่านต้องการเพิ่มประเภทสินค้าให้กดปุ่มเพิ่มนะครับเข้าไปนะครับ จากนั้นกรอกชื่อประเภทสินค้าเข้าไปนะครับ เช่น adapter นะครับ แล้วก็เมื่อประเภทเสร็จนะครับ ให้ใส่หมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่อุปกรณ์มือถือนะครับ เมื่อท่านกรอกชื่อประเภทสินค้าเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กำหนดหมวดหมู่ของประเภทสินค้านั้นนะครับ ต่อมาในส่วนของคอลัมน์มี IMEI นะครับ ผมขอเกริ่นก่อนนะครับว่าสินค้าในโลกนี้จะมีอยู่แค่ 2 แบบนะครับ แบบแรกก็คือ 1 ชิ้น 1 บาร์โค้ดนะครับ ก็คือจะเป็นสินค้าตัวอย่างเช่นมือถือนะครับ มือถือเครื่องหนึ่งจะมีแค่1 IMEI นะครับ IMEI จะไม่ซ้ำกันนะครับ แต่ละเครื่อง IMEI จะไม่ซ้ำกัน จะเป็นพวกสินค้าแพงๆ หรือว่ามีมูลค่าค่อนข้างสูง พวกนี้เขาจะกำหนดให้เป็นสินค้าประเภท 1 ชิ้น 1 บาร์โค้ดนะครับ หรือรองเท้าคู่แพงๆนะครับ หรือสมาร์ทวอทช์หรือซิมอะไรเงี้ยครับ พวกนี้จะมีแค่ 1 ชิ้น 1 บาร์โค้ดนะครับ แบบที่ 2 ก็คือบาร์โค้ดแต่มีหลายชิ้นนะครับ อย่างเช่นพวกยาสีฟัน พวกน้ำอัดลม พวกนี้ครับ ถ้าเป็นสินค้าที่เป็นรุ่นเดียวกัน สเปคเดียวกัน รสชาติเดียวกันนะครับ จะมีแค่บาร์โค้ดเดียว ไม่ว่าจะมีเป็นร้อยหลอดก็ตาม ก็จะใช้แค่บาร์โค้ดเดียวนะครับ ตรงนี้ท่านต้องกำหนดให้ดีนะครับ ข้อดีของการใช้บาร์โค้ดแบบ 1 ชิ้น 1 บาร์โค้ดนะครับ ก็คือมันสามารถติดตามประวัติการขายหรือการรับสินค้าคืนจากลูกค้าได้ตลอดนะครับ เราจะสามารถรู้ได้เลยว่า ชิ้นนี้เครื่องนี้รับเข้าเมื่อไหร่ ขายไปเมื่อไหร่ ลูกค้าเอามาคืนเมื่อไหร่ แล้วนำไปขายอีกเมื่อไหร่ ตัวนี้จะสามารถติดตามประวัติได้ทุกตัวทุกเครื่องชี้ได้เลยนะครับว่าตอนนี้เครื่องนี้อยู่ที่ไหนนะครับ อันนี้เหมาะกับสินค้าพวกที่มีมูลค่าสูง แต่ถ้าท่านคิดว่าสินค้าที่มันมีมูลค่าไม่สูงมากนะครับ แล้วมีปริมาณเยอะๆ มีจำนวนชิ้นเยอะๆนะครับ อย่างเช่นฟิล์มอย่างเงี้ยครับ ฟิล์มร้านมือถือนะครับ ก็คือมีค่อนข้างเยอะสเปคเดียวกันอย่างเงี้ย เรากำหนดให้เป็น1บาร์โค้ดแต่มีหลายชิ้นได้ครับ กรณีที่เป็นสินค้าประเภทแรกนะครับ ก็คือ 1 ชิ้น 1 บาร์โค้ดให้ท่านติ๊กตรงนี้ครับ ให้เป็นสีเข้มแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นสีเข้มแบบนี้ก็คือเป็นสินค้าประเภท 1 ชิ้น 1 บาร์โค้ดนะครับ แต่ถ้าท่านติ๊กอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เป็นสีจางๆ อันนี้คือหมายความว่าไม่ได้ติ๊กนะครับ สีจางๆแบบนี้คือไม่ได้ติ๊ก อันนี้เป็นสินค้าประเภท 1 บาร์โค้ดแต่มีหลายชิ้นนะครับ ถ้าติ๊กก็คือเป็น 1 ชิ้น 1 บาร์โค้ดนะครับ แต่ถ้าติ๊กออกนะครับ เป็นสีเทาๆแบบนี้ก็คือ 1 บาร์โค้ดแต่มีหลายชิ้นนะครับ โอเค เมื่อท่านกรอกเสร็จแล้วนะครับ ก็คลิกที่บรรทัดอื่นนะครับ มันจะ gen ตัวเลขขึ้นมาให้นะครับ จากนั้นกดเข้ากับหน้าหลักนะครับ แล้วคลิกกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งประเภทสินค้าโอเคยังอยู่นะครับ กลับไปหน้าหลัก